ข้อนี้ในเรื่องอนุกรมเลขคณิต เขาให้พจน์แรกเป็นหก มันก็คือถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็เป็นพจน์ที่หนึ่งแหละ เอ หนึ่ง ผลต่างร่วมเป็นสี่ก็คือ แทนสัญลักษณ์ด้วย d ใช่ไหม ส่วนพจน์สุดท้ายเราก็แทนเป็น เอ เอ็น จงหาผลบวกทั้งหมดของอนุกรมเลขคณิต แต่ตอนนี้เรากำลังตามหา n อยู่ คือมันมีกี่พจน์ ใช่ แล้วก็จากสูตรเลย เอ เอ็น n เท่ากับพจน์ที่ n คือเราไม่รู้ใช่ไหม ลบด้วยพจน์ที่หนึ่ง เราเหมือนให้มองว่าเราอยากรู้ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็หารด้วยค่า d คือผลต่างร่วม แล้วเราก็บวกด้วยหนึ่ง แทนค่ากันเลยก็คือ ยี่สิบหก ลบกับหก ส่วนด้วย ส่วนด้วยสี่ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับหกใช่ไหม เราได้ n เท่ากับหก แสดงว่าเรากำลังหาผลบวกของหกพจน์ ใช่ ก็เขียนเลย เอส หก ก็ เอส หก ก็จะเท่ากับหกส่วนสองใช่ไหม แล้วข้างในก็เป็นคูณอยู่กับสอง สองเท่าของพจน์แรก ก็คือสองคูณกับหก โอ้ จริงๆแล้ว เดี๋ยวมันใช้สูตรจากเดิมเป็น n ส่วนสอง อย่างนี้ก็ได้นะ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง แล้วก็พจน์แรกบวกกับพจน์ที่ n เพราะเรามีทั้งสองพจน์แล้ว แทนค่ากันดีกว่าก็เป็นหกส่วนได้สองคูณกับหกแล้วก็บวกยี่สิบหกใช่ไหม ได้เป็นสามสิบสอง แล้วก็คูณอยู่กับ คูณอยู่กับสาม เราคิดเลขก็จะได้เป็น เก้าสิบหก โอเค ต่อมา หาผลบวกจำนวนเต็มคี่ หนึ่งร้อยจำนวนแรก จำนวนคี่ก็คือหารด้วยสองไม่ลงตัวใช่ไหม เริ่มต้นด้วยจาก หนึ่ง เพราะว่าเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคี่ แบบบวก ต่อไปก็เป็นสาม ถ้าผลบวกก็คือ เอามาบวกกันเลย บวกกับห้า แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ที่หนึ่งร้อย เราพอจะรู้อยู่แล้วว่า จากหนึ่งไปสาม มันเพิ่มทีละสอง สองตัวเนี้ยมันก็คือผลต่างร่วม ใช่ไหม และเราก็รู้ว่า n คือหนึ่งร้อย และพจน์แรกก็คือ เป็นหนึ่งนั่นเองพจน์แรก เราใช้สูตรไหนดี สูตรที่ เราไม่รู้ พจน์ที่หนึ่งร้อยใช่ไหม เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณกับ สองเท่าของพจน์แรก บวกกับ จำนวนพจน์ลบหนึ่ง คูณด้วยค่าผลต่างร่วมนั่นเอง มาทีนี้ก็แทนค่ากัน เปลี่ยนสีนิดนึง ก็เป็น หนึ่งร้อยส่วนสองใช่ไหม แล้วก็คูณอยู่กับ สองเท่าของพจน์แรก ก็คือสองคูณกับหนึ่ง บวกกับ หนึ่งร้อยลบหนึ่งได้เก้าสิบเก้าใช่ไหม คูณอยู่กับสอง ข้างในเราจะคิดเลขได้เป็น สองร้อยใช่ไหม ข้างในวงเล็บนี้ ตรงนี้ก็คือสองร้อย และตรงนี้ข้างนอกตัดทอนกันได้เป็น ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบคูณสองร้อย วิธีก็คือเราเอาเลขห้ากับเลขสองคูณกันได้สิบใช่ไหมครับ แล้วก็เติมศูนย์ไปตามที่เรามีเลย มีตัวตรงนี้ มีสามตัวก็เติมศูนย์ไปสามตัว ได้เป็นหนึ่งหมื่นใช่ข้อที่สามพหูคูณของสามหาผลบวกพหูคูณยี่สิบจำนวนแรก ข้อนี้ n ก็คือเท่ากับยี่สิบใช่ไหมพหูคูณก็คือเหมือนสามต่อไปก็เป็นหกอย่างนี้ครับ ต่อไปก็เป็นเก้ามันคือตรงหกอ่ะก็คือสามคูณสองใช่ไหมเก้าก็คือสามคูณสามอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ยี่สิบโอเคมันบวกกันสินะไม่ใช่ลำดับแล้วอย่างเงี้ยคือมันต่างกันเท่าไหร่จากสามไปหกก็คือบวกสามทีนี้มาเลยดีกว่าจากสูตรเลยนะเราหา s ยี่สิบใช่ไหมก็เลยจะเท่ากับยี่สิบส่วนด้วยสองแล้วข้างในล่ะก็เป็นสองคูณอยู่กับพจน์แรกก็คือสามเราหายี่สิบพจน์จำนวนพจน์ลบหนึ่ง ยี่สิบลบหนึ่งได้สิบเก้าคูณอยู่กับสามก็จะได้เท่ากับสิบแล้วข้างในล่ะสิบเก้าคูณสามได้เท่าไหร่เอ่ยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกหกก็เป็นหกสิบสามอย่างนี้ก็คือเราคูณกันปกติเอาหกสิบสามคูณกับหนึ่งได้หกสิบสามมีศูนย์หนึ่งตัวก็เติมศูนย์โอเค ไปต่อกันเลย ข้อนี้ก็เขาให้พจน์ที่ n มาแล้วใช่ไหม เรามาหาว่ามันห่างกันเท่าไหร่ จากลบเจ็ดไปลบสี่ นี่ ถ้าใครที่ยังไม่คล่อง ลองเขียนอย่างนี้ก็ได้ เป็นลบสี่ลบกับลบเจ็ด แสดงว่าลบเจอลบมันเป็นบวกใช่ไหม มันจะได้เป็นสามลบเจอลบตรงนี้ แล้วก็มาหาจำนวนพจน์ก่อน ก็คือตัวแปร n ก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลบกับลบเจ็ดลบลบเจ็ดนะ เราต้องการรู้ว่าจากสถานีแรกคือลบเจ็ดไปสถานีที่ n คือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด n มันคืออะไร ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเขียนดีๆส่วนด้วยสามใช่ไหม แล้วก็บวกด้วยหนึ่งเราจะได้ n เป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดหารสาม สาม หนึ่งร้อยสามสิบแปดใช่ไหม สามสี่สิบสองใช่ไหม สามหกสิบแปด ก็ได้เป็น n ได้เท่ากับสี่สิบหกบวกหนึ่งก็จะเท่ากับสี่สิบเจ็ดนั่นแหละ เรามาหาจำนวนพจน์ผลบวกสี่สิบเจ็ดพจน์นั่นเอง เรารู้พจน์ที่ n แล้วด้วยใช่ไหม เราก็ตั้งเลย s สามสิบเจ็ดเท่ากับสามสิบเจ็ดคือจำนวนพจน์ ส่วนด้วยสองแล้วก็คูณอยู่กับพจน์แรกคือลบเจ็ดลบกับบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับผม มันก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหม ตัดทอนกันได้ด้วยสิ ตัดทอนกันได้นะ ก็คือ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบ สอง หก สิบสอง หก สอง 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 สี่ โอเค ได้เป็น หกสิบสอง คูณอยู่กับ สามสิบเจ็ด นะ เจ็ด สอง ได้ สิบสี่ หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ใส่ศูนย์ หก สิบแปด คิดเลขแล้ว เราก็จะได้เป็น สี่ เก้า ใช่ไหม สิบสอง สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ โอเค ข้อนี้เราจะใช้การแก้สมการ สองตัวแปรนะครับ เข้ามาช่วยนิดหน่อย อนุกรมเลขคณิตมีพจน์ที่สิบเป็นยี่สิบ พจน์ที่สิบใช่ไหม ก็คือ เอ สิบ เท่ากับ ยี่สิบ แล้วก็พจน์ที่ห้า เอ ห้า ใช่ไหม เท่ากับ สิบ อย่างนี้ หาผลบวกตั้งแต่พจน์ที่แปดถึงสิบห้า อ๋อ ก็คือความหมายเขาเป็น พจน์ที่แปดนี่แหละ บวกพจน์ที่เก้า บวกถึงพจน์ที่สิบห้าเลย โอเค ลองคิดดีๆ เราใช้เรื่องลำดับมาช่วยได้นะ คือลองนึกภาพ เอ ห้า มันห่างกันกี่สถานีไปถึง เอ สิบ มันคือห่างกันห้าใช่ไหม ก็คือห่างกัน ห้า ดี โอเค ถ้าเขียนเป็นให้มันเป็นสมการนิดนึง ก็คือพจน์ที่ห้าบวกกับ ห้า คูณกับ d เท่ากับพจน์ที่สิบ แล้วเราก็แทนค่าไป ห้า ดี ขอเท่ากับ เอ สิบ คือ ยี่สิบ ใช่ไหม ก็แทนตรงนี้ โอเค แล้วก็ เอ ห้า ล่ะ เอ ห้า คือ สิบ เอ ห้า คือ สิบ เราย้ายฝั่งมาก็แทนตรงนี้ใช่ไหม ก็เป็นลบสิบ เราจะได้ว่า d อ่ะเท่ากับ เท่ากับสอง ทีนี้เหมือนเดิมเลย คือหา เอ แปด จาก เอ ห้า ก็ได้ เอ ห้า นะ มันห่างกันกี่สถานี ไปที่ เอ แปด โอเค มันก็คือห่างกัน สาม ใช่ไหม ห่างกันบวก สาม ดี ถ้าเราเขียนอย่างนี้เลยไหม ก็ได้นะ ก็คือ สาม ดี เท่ากับ เอ แปด ลบ เอ ห้า อย่างนี้ก็ได้ ขอต่อตรงนี้ละกันนะ เราก็จะได้เป็น สาม ดี เท่ากับ เอ แปด ก็คือ เท่าไหร่เอ่ย เราไม่รู้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ ตอนนี้คือเราจะหา เอ แปด นี่นา เพราะงั้นขอโทษที มันต้องเป็น เอ ห้า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องย้ายข้างไปมา เราจะได้เป็น สิบ แล้วก็บวกกับ สาม คูณกับ d d ของเราคือ สอง เอ แปด ก็จะได้เป็น สิบหก นะครับ สิบหก โอเค แล้วก็มาหา คือให้มองว่า เอ แปด อ่ะ มันคือเป็นเหมือน เราแทนเป็นตัวแรกเฉยๆ ก็ตั้งเลยนะ จากพจน์ที่แปดไปพจน์ที่สิบห้า มันมีกี่พจน์ มันจะมีแปดพจน์ใช่ไหม เดี๋ยวลองพิสูจน์ดู n เท่ากับ สิบห้า ลบแปด แล้วก็บวกหนึ่ง มีแปดพจน์เพราะว่าเรานับพจน์ที่แปดด้วย โอเค มาเริ่มจากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง แล้วก็คูณอยู่กับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เราก็จะได้เป็น เอส แปด นี่แหละ แต่ระวังเรื่องแทนค่าให้ดีนะ แปดส่วนสอง สองเท่าของพจน์แรก ให้มองตรง เอ แปด เป็นพจน์แรกนะ ก็คือ สิบหก ใช่ไหม สอง คูณกับ สิบหก บวกกับ เจ็ด เจ็ด แล้วก็คูณด้วย d d ของเราคืออะไร คือ สอง ใช่ไหม คูณด้วย สอง นะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ สี่ แล้วก็ สามสิบสอง คูณ สิบสี่ ได้ สี่สิบหก ใช่ไหม ได้ สี่สิบหก พอคิดเลขแล้ว เราก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นี่ โอเค ตรงนี้จะเป็นโจทย์ปัญหานะครับ ทับทิมออมเงินวันแรก หนึ่งบาท วันที่สอง สองบาท วันที่สาม สามบาท ขอถามหน่อยว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ จากวันแรกมาวันที่สอง ก็คือเพิ่มขึ้นบวกหนึ่งใช่ไหม ฝากเงินออมเงินเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งบาท ก็เป็น หนึ่งบวก สองบวกสาม ถ้าทับทิมออมเงินไปเรื่อยๆ สามสิบวัน สามสิบวันก็คือ เอ สามสิบ ใช่ไหม จะมีเงินออมทั้งหมดกี่บาท โอเค เรารู้แล้วว่า n น่ะก็คือเท่ากับ สามสิบ มาจากสูตร แล้วก็รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นทีละบวกหนึ่งด้วย โอเค จาก เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง แล้วก็คูณอยู่กับ สองเท่าของพจน์แรก คือพจน์แรกตรงนี้ใช่ไหม จากข้อที่เราเพิ่งทำมา พจน์แรกไม่ได้หมายถึงพจน์ที่หนึ่งก็ได้นะ หมายอาจจะหมายถึงพจน์ที่โจทย์อยากรู้เป็นพจน์แรก ใช่ อย่างเช่น หา เอ แปด บวก เอ เก้า บวก เอ สิบ อย่างเงี้ย เจ้า เอ แปด ตรงเนี้ย มันก็เปรียบเหมือนพจน์แรก โอเค บวกกับมาเข้าเรื่องกันต่อ n ลบหนึ่งคูณ d เราก็แทนค่าไปเลย หา s สามสิบ ก็เท่ากับ สามสิบส่วนสอง ก็คือ สิบห้านี่แหละ แล้วก็ สองเท่าของพจน์แรก ก็คือ หนึ่ง บวกกับ สามสิบลบหนึ่งได้ ยี่สิบเก้า คูณกับ หนึ่ง จะได้เท่ากับ สิบห้า แล้วก็คูณอยู่กับ สองคูณหนึ่งได้ สอง ยี่สิบเก้าคูณหนึ่งได้ ยี่สิบเก้า เป็นคูณกับ สามสิบเอ็ด โอเค มาคิดเลขกัน สามสิบเอ็ดคูณสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วตรงนี้ก็เป็น สามร้อยสิบ ใช่ไหม เพราะว่าเติมศูนย์ตรงนี้ได้เลย บวกกันแล้ว เราจะได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยหกสิบห้า เป็นคำตอบ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ ไว้เจอกัน